เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปตัดผมนะครับ <laughs> โดนบังคับให้ตัดก็ไปตัดนะครับ ประมาณนั้น มาเรามาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลสี่สิบสองแล้วนะครับ เวลสี่สิบสองแล้วนะ ภารกิจหลักของเราอยู่ที่นี่ มีคนมาตกปลาเยอะๆแถวนี้ อย่าแล้ว monster What วิ่งเร็ว ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยช่วย What อีเวนต์ทะเลทรายไปทางไหนวะ ต้องกลับไปทางนี้ กูลืมว่าทะเลทรายไปทางไหนเว้ย แม่งไม่ช่วยกูสักคน แม่งยืนดูกูอะ ยืนดูกูให้สัตว์ประหลาดมันกระทืบนะครับ นิสัยดีมากเลยคนแถวนี้ มันตายได้ยังวะ น่าจะตายแล้วป่านี้ เดี๋ยวเขาไปดูนะ เขาไปดูเพื่อความชัวร์ก่อน ทะเลทราย นี่ ไป ไม่ช่วยกูอะคนแถวนี้อะเออ นิสัยแม่งแย่เข้าใจไหม ไม่ช่วยพี่ลอยอะอะไรอะ ไปดีกว่าเร็ว กว่าจะช่วยผมก็วันหนึ่ง วันหนึ่งก็ช่วย ฟ้ามืดแล้ว นี่ไง ช่วยกันฆ่ามันดิ เร็ว ฆ่ามันช่วยกัน เอาทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ ช่วยกันตีหน่อย ไอ้แม่ย้อย เออ จัดการมัน คนนี้เวลเท่าไหร่อ่ะ เวลสี่สิบห้า คนนี้ล่ะ คนนี้เวลห้าสิบเจ็ด โอเค ฆ่าสัตว์ประหลาดช่วยกันหน่อย จัดการมัน ตัวอย่างใหญ่เลยไหม จัดการมันจัดการมัน นั่นแหละเจ๋ง กูกูมาทำภารกิจอุลตร้าแมนก็เจอแต่ monster อะไรวะเนี่ย ตรวจสอบ quest หลักเหรอ อ๋อแล้วเอาเมื่อกี้นี่ quest หลักเหรอ เมื่อกี้นี่ quest หลักนะครับ <laughs> เมื่อกี้นี่ quest หลักกว่าเหลือเชื่อ ก่อนอื่นเราไปส่ง quest อุลอุลตร้ามังก่อนนะครับ อันอันที่จริงมันไม่มันไม่ให้เราฆ่า monster หรอกนะครับ คือถ้ามันมี monster มาแล้วก็ไปส่ง quest ให้กับทาโร่เลยนะครับนะ ใช่หรือใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราไปส่ง quest เสร็จแล้วก็ เออไม่เราเราไม่ต้องตีสัตว์ประหลาดแค่นั้นเองนะครับ เราไม่เราไม่มีทางสู้มันได้นะครับ ถ้าไม่มีคนช่วยนะ มันต้องมีคนช่วยถึงจะชนะมันได้ หมายถึงถ้าคนเดียวก็ได้ แต่ถ้าพลังอะไรเราอะไรของเรามันเก่งนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจฟาร์มไง ผมฟาร์มหลายเกมนะครับ ผมต้องฟาร์มอีกเกมหนึ่งด้วยนะครับ เกมนั้นผมยังเล่นไม่ผ่านเลยตอนนี้ เจอทางตันแล้วนะครับ เกมนั้นอาจจะต้องพักไว้ก่อน ต้องพักเกมนั้นไว้ก่อน ต้องฟาร์มยาวๆแล้ว เกมนี้อาจจะไม่ได้ฟาร์ม มันฟาร์มยากอยู่เหมือนกัน เล่นทุกเกมไม่ได้ครับไม่ไหว ฟาร์มเป็นเกมไป ฟาร์มเป็นบางเกมไป ขอบคุณนะ ฮิฮาชิโฮฮาโร่ ทรงผมแบรนด์เนม สวย สวมใส่แบรนด์เนม เอ้าทำไมไม่ใส่อ่ะ อ่ะเอาเข้าตู้เสื้อผ้าแล้วไป ยืนยันตู้เสื้อผ้าโอเค อ๋อเราต้องถอดอะไรออกใช่ไหม โปรไฟล์โอเค What What ผมไม่ชอบผ้าปิดตาเลยนะเอาจริงๆนะ ผมขอถอดนะ เห็นไหมแบบนี้มันเท่กว่านะครับ มันดีกว่าอีก เฮ้ย เราได้เซฟครบเซตแล้วนะครับ ตอนนี้ ว่า ลงจากสัตว์เลี้ยงดิ ไม่ชอบ เอ้า ก็ผิด ว่า แรมแรม ต่อไปมันมีอะไรให้แลกอีกวะ มันหมดของให้แลกหรือยัง เอ้า อยู่นี่ ไม่เห็นพวกมึง ของผู้ชายเหมือนว่าเราจะแลกไม่ได้นะครับ ไอเทมไม่เพียงพอด้วย ถึงแลกได้ก็ใส่ไม่ได้นะครับ ผมจะมาแลกการ์ดนี้ก็แล้วกันนะ การ์ดเปิดกาชาดีกว่า อุลตร้าแมนนี่ไม่รู้ว่าทำยังไง ไป ก่อนอื่น ก่อนอื่นต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนนะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระทึก ระทึกขวัญ อุลตร้าแมน เอาออกที่หน้านี้ ไว้ทำไมเนี่ย ถ่ายรูป เซลฟี่ ไม่ใช่โซฟี่ แต่เป็นเซลฟี่ <laughs> สวย ถ่ายรูปไปหน่อยเนาะ อุลตร้าแมน เห็นชัดๆหน่อย อุลตร้าแมน โซฟี่ โซฟี่แบบกระชับ ต่อไปก็เป็นสัตว์เลี้ยง Action มันถ่ายแบบนี้ไม่ได้เว้ย เออ เราต้องถอยหลังไปหน่อยมั้ง น่าจะราวๆนี้ level up สวย มา level up ต่อหน้ากูทำไมวะ Fucking you เอามึง อะไรเนี่ย คือไอ้นี่ต้องเข้าหน้าจอด้วยเหรอ ไม่ กูไม่ต้องการมึง อ้าย อะไรวะ คืออะไรเนี่ย ไปไหนก็ไป ไป เออ ได้สักที ไปไปเราไป quest หลักดีกว่า quest หลัก เล่นมาเจ็ดนาทีแล้ว ยังไม่ได้ไป quest หลักอยู่ เหี้ย quest อุลตร้าแมนมีอะไรต่อไหม ไม่มี quest หลักให้ทำอะไรนอรอบนี้ เหมือนว่ามันจะมีไอ้นี่ด้วยนะครับ ปลุกพลัง ปลุกพลังเหรอคืออะไรวะ
I will become the sharpest blade in the land.
เดี๋ยวนะ
I will become the sharp.
อ๋อ
There is a strange force in the land.
ปลุกพลังก็เป็นการอัปเดตนี่เอง อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค อัพได้แค่สี สีฟ้านะกดไป นี่คืออะไรอ่ะ
I will become the sharpest blade. They say it was first discovered by an archaeologist named Sean.
ภารกิจเยอะแยะเต็มไปหมดเลย รับของ thank you อยากได้ชุดนี้อ่ะ ต้องเติมเงินอ่ะ ทำยังไงวะ ตรวจสอบ เฮ้ย คนตายเหรอ เอ้ย ไม่ใช่คนตายดิ คนตายหรือเปล่าวะนั่นอ่ะ ใครตายวะ ใครตายอ่ะ วิธีการอะไร แต่สนใจ ไม่อยากอ่านเท่าไหร่อันนี้ กดข้ามก็ไม่ได้ คิดดู แม่งยาวจังวะ ยาวจังอ่ะ ซับ ซับก็ไลน์ด้วยนะครับ วิธีจัดการพิเศษกับสถานการณ์พิเศษเก็บ เก็บอะไร ให้เราเก็บอะไร อ๋อ เก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้ กดผิดสองครั้งละ ต้องเก็บดิ เก็บมา เปิดอันนี้ไว้มันเคืองตา กดผิดไปสองรอบแล้วเมื่อกี้นี้ เว้ยเอ้ย กดผิดเมื่อกี้นี้ แย่จริงครับคุณผู้ชมแย่จริง ไม่น่าเอามันขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะครับ เราไม่ควรเอามันขึ้นมาด้วยซ้ำไป อ๋อ ดูแต่ตัวนี้ก็ได้นี่หว่า ไม่มีฉายา ชุดอะไรวะเนี่ย ชุดตัวอะไรวะ ในเรื่องอุลตร้าแมนกูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ อ๋อ ต่อไปฆ่า monster ฆ่า monster อาก้า เอ้ย ช่วยกูฆ่าหน่อย ภารกิจกูมันทำยาก ภารกิจแม่งก็ไม่ธรรมดาด้วย สวยนั่นแหละจัดการมันเพื่อน ฆ่าแม่งยี่สิบตัว คิดดู ภารกิจบ้าบออะไรวะ เออ ช่วยกันตีหน่อย ช่วยกันตีหน่อย เมื่อกี้นี่ทำอะไรอยู่วะ อีกตัวหนึ่งสวย เสียงมันดังดังเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มีคนตีอยู่ มีคนตีอยู่ ไม่ เอาตรงนี้ดิ เอาตรงนี้ดิ มึงจะสู้มันได้เหรอวะ มึงต้องให้เพื่อนช่วยเวน ต้องให้เพื่อนช่วย <laughs> ต้องให้คนช่วย เราสู้มันไม่ได้นะครับ อ่า กูจะตายแล้วเร็วๆ วัด เพิ่งฆ่าได้ตัวเดียว <laughs> เพิ่งฆ่าได้ตัวเดียว วัด วัด โอ้ มาแล้วเชียว อืม what the fuck เลย ต้องฟาร์มมั้งเนี่ย ถ้าเกิดเราถ้ามันให้เราตีคนเดียวเนี่ยเราต้องเจอกับอะไรบ้างก็น่าจะรู้นะครับ อ๋อ มันฟาร์มอะไรยังไง ผมยังไม่เข้าใจเลยมันฟาร์มแบบไหนนะครับ เล่นมาเวลสี่สิบสองแล้ว <laughs> ไม่รู้มันฟาร์มอาวุธมันฟาร์มอะไรยังไงแม่ง เล่นมาขนาดนี้ไม่รู้เรื่องเลย อ่า เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องให้หมอนี่มันช่วยจริงๆอ่ะ เออมาตีกู เฮ้ยเฮ้ยอันตรายวะ ถอยห่างออกมาเลย ถอยออกมาเลย ถอยออกจากมันด่วนเลย อย่าเข้าใกล้มันนะ เอามัน เอามัน กลับมาเลย สู้เองไม่ได้ปะ สู้เองนี่หายนะเลย เอาไปกิน หายนะไวเล่า เอาท่าดวงดาวเลยดิ ไว้ไว้ไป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  จะไปตีมันทำไมล่ะ พอแล้วพอแล้ว มันยากเกินไป โอ้โห ขี่หมีแพนด้า เออ ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ เอาอะไรอะไร อ๋อ เอาดอกไม้ไป เอาไป เอาไป อย่าได้เจอกันอีกเลย มึงกับกู เวลสี่สิบสี่นั่นแหละ โอเค ต่อไปเงาแห่งโชคชะตานะครับ เข้าสู่ดินแดนกิจ ต่อไปเวลสี่สิบสี่นะครับ เยอะอยู่นะ มันอัพยาก เวลยิ่งเยอะก็ยิ่งอัพยากนะครับ ดูดิมันดูนี่หลอดหลอดเวลเนี่ย ตรงนี้เลย อัพยากมากนะครับ อัพได้แต่จาก quest ประจำวันอะไม่รู้นะ มันอาจจะอัพได้ที่อื่นบ้างนะครับ ผมไม่รู้ไง ผมอัพแต่ quest ประจำวันทั้งนั้นเลยนะครับ quest ประจำวันก็อัพยากๆ ขี้เกียจเล่นด้วยมันยาว <laughs> ภารกิจของกริดของกริดมันคืออะไรวะ ภารกิจของกริด โอเค เราเรามีกิจแล้วนะครับ ผมไม่รู้ผมอยู่กิจ กิจหรือกินวะ กิจหรือกิน นี่ไง สมาชิกไวอาก้าเพียบเลย เอามันต้องมีกูดิวะ กูไหนวะ น่าจะเป็นที่นี่ นี่ไงงอเงินงง เห็นแล้ว โอเค อีเวนต์ เยอะอยู่วะ เอาเอาไว้ค่อยว่ากันนะ อธิษฐาน น่าจะไปที่นี่ รับอะไรดีวะ เอาขวานไม้ ยืนยัน เอ้ย คืออะไรวะ กูได้เหรอ แน่ มาโกหกเรา กูกูนึกว่าได้แม่งเอ้ยตกใจหมด <laughs> ก็นึกว่าได้เฮีย โอ้ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จมันจะได้ใช่ไหม เลเวลร้อย อืม โอเค คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เอาอ๋อ อาวุธ เออ เอาไว้ก่อน อืม มันทำไม่ง่ายเป็นยังไงล่ะไอเวน ทำไม่ง่ายคงไม่ลำบากหรอกเวน เฮีย เอา what the hell การหลอมอุปกรณ์ หลอมอุปกรณ์เหรอ แสดงว่าเราต้องได้อาวุธมาก่อนใช่ไหม ขี้เกียจทำเว้ย ไม่ทำไม่เอาแล้วกัน <laughs> ไม่เอาแล้วกันขี้เกียจ หลอมอุปกรณ์อะไรวะ อืม สืบทอดหลอมอุปกรณ์เหรอ อ๋อ สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดีครับ โอเค โอเค เอาก็จบแล้วนี่หว่า quest <laughs> quest หมดแล้วนะครับ quest หมดจริง นี่ไง แสดงว่าต้องไปเอาอาวุธมาก่อนครับ ทำทำ quest เอาอาวุธมาก่อนนะ แล้วค่อยหลอมอุปกรณ์นะครับ ประมาณนั้น จากการคำนวณ คนเยอะดี ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อย สวย โอโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ part นี้ รอเวลสี่สิบสี่ก่อนก็แล้วกัน นานแน่นอน ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ